บ่ได้ไปใส่เด้อมื้อนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ฝนตก หนาวพร้อม จะได้กินง่ายบ่ล่ะ กินปู ปลาลมควันกินเทื่อแรกแกะเมื่อกี้นี่ซื้อมา สองจุดหกศูนย์ ประมาณหนึ่งร้อยบาทไทย นี่ปลานี่เค็ดคลิปสั้นไปแล้วเมื่อกี้กัดกินแซ่บจ้ะ อร่อยมาก <laughs> ทำมาก รสชาติเหมือนปลา ปลาแซลมอนลมควันเลย มา ปูทะเล มีแต่ไข่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือไม่ได้ไปหามานะ ไปหามาแหละ แต่ไปอัด อืมแซ่บ แซ่บเลย อัดช่องฟิตไว้ อัดแบบว่า อัดสดๆเลยนะคะ ถ้าอัดแบบว่า ต้มอะ แล้วมาอุ่นกินอีกไอ้ว่ามันบ่แซ่บปานใด โรยด้วยน้ำปลานิดนึง นะ หมดแล้วน้ำปลาน้ำปลามาจาก สวีเดน ซื้อมาจากสวีเดน ซื้อมาจากสวีเดนตั้งแต่ทริปหาเห็ด อืมพี่น้องไข่ไหม แบบนี้นะพ่อแม่มากๆเนี่ย บ้านเฮาเพิ่นบ่มีขายเนาะรอบนั้นก็ไปซื้ออันนี้ให้เพิ่นกิน ปูขนมปังฝรั่งเศสนะ ถามว่ามันคุ้มบ่ มันก็บ่คุ้มปานใดดอกพี่น้อง ปูตัวนั้นเนาะแต่ก็กินพอพอให้รู้รสชาติน่ะนะ ข้าวนี่ก็อุ่นสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ ฉันเป็นแมว อืม มันเป็นแบบว่า กระดูกเล็กๆ เค็มๆแซ่บเด้อ อืมก็บ่เล็กปานใดล่ะ มันมีแต่แนวแซ่บๆโอ้ย วาสนาคักอีหลีอ้ายนี่ บ่ต้องแบบว่าไปหาซื้อของแพงๆกิน ไปหาเอาก็มีแนวแซ่บ อืมเอาไปได้ต้มนานพี่น้อง ต้มแบบพอดี หวานๆ หวังว่า กินหมด เอาก้ามน่ะ เอาออกมา แล้วก็มา เขาเรียกหยังฮะหนีบตอนที่มันยังบ่สุกเลยนะ แบบนี้ มันก็เลยเป็นสีขาว อืม อิ่มเหรอ อิ่มก็กิน อืม พี่น้องมึงนะ ไข่ แซ่บ เหมือนแบบว่าปูสดๆเลยนะพี่น้อง เหมือนปูแบบเพิ่งไปหามาใหม่เลยอะ กลิ่นมันแบบนั้นเลย ช่วงนี้อาจก็บ่ค่อยได้ลงทะเลดอกพี่น้องหนาว พูดละ อีกหลายเดือน นาน เห็ดก็ยังมีอยู่แต่บ่ได้ออกดอก บ่ได้ไปใส่ นี่จ้ะ ไอเห็น ไอเห็นส่องรัสเซียน่ะ เขามีหอดไส้มันพอกินเป็นตาแซ่บขนาดนี่นายค่ะ ในช่อง ติ๊กต็อก ตำแจ่ว ตำแจ่วเป็นปลาแดกเป็นตาแซ่บ มันคล้ายๆปลาอินทรี คล้ายปลาเค็มบ้านเรา แจ่วก็แซ่บมัน เบิ่งไข่มัน พี่น้อง อืมแซ่บ ดูดดีใช่ปะ ปลานี่ไอ้เพิ่งเคยเห็นพี่น้อง ถ้าไอเห็นนานกว่านั้นอ่ะตรงอายุเนี่ย ถ้าเกิดที่ซื้อกินแซ่บแต่นี่เพิ่ง เพิ่งเคยเห็น อืมมากินกับข้าว ไปทำเนี่ย กับข้าวพี่วิไล ของไฮอาย กับหวด น้อยคอยหลัก มีอันเดียวพร้อมในเมื่อวานเนี่ย นะ <coughs> มากินปลา ลมควัน เอา เลือกกล้าม ถ้าบีบตอนที่แบบว่ามันสุกแล้ว คงจะดีกว่านี้เนาะ รสชาติก็แซ่บไปอีกอย่างเดียวกับปูอันนี้ก็ได้ มันหวาน เฮ้ยนี่ ใหญ่มาก อืม ไม่ต้องจิ้ม อร่อยมาก ลมถอน นี่ อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวเหลือสำนันเฮ็ดจั่งใดวะ อืมบ่อยากให้มันเหลือละมันบ่อุ่นละ ข้าวน่ะแหมอันนี้เก็บไว้กินมื้ออื่นพอดี กินใส่ข้าวจักคำ โทษหลายๆเด้อ เขาบอกสุภาพก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย